รถจากอัลสตอม พ่วงตู้ เอส อาร์ ที Prestige อัลสตอม สี่หนึ่งห้าสาม บจพปสองสี่หนึ่ง สองสามหนึ่ง สามสามหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่ง สามสี่หนึ่ง เป็นรถจัดเฉพาะนะครับ แล้วก็บ บชส สามคัน ออกจากบางซื่อแล้วครับ ไป กาญจนบุรี ขบวนสามห้าหกจากชุมทางหนองปลาดุก เดินทางเข้า สถานีชุมทางบางซื่อ ได้รถดีเซลรางห้าคัน ผู้โดยสารที่บางซื่อรอขบวนนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ และขบวนนี้ก็มาจากชุมทางหนองปลาดุกผู้โดยสารเพียบเยอะจริงๆ เห็นเขาบอกว่าลงนครปฐมนี่เยอะนะฮะ แล้วก็จากนครปฐมขึ้นมาที่นี่อีกเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นขบวนนี้นี่อัดแน่นไปด้วยผู้คนนะมีขบวนเดียวด้วย ถ้าพลาดถ้าช้านี่ก็ช้าเลย ขบวนที่สามมาโอ้หมาหมาหมาวิ่งอยู่ โอ้ย เอาเอาเอาเออแม่ วิ่งอะไรแถวนั้น ไม่เกี่ยวกันหรอกแต่วิ่ง
รถชานเมืองที่สามห้าหกนะ ชุมทางหนองปลาดุกไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะ กำลังจะเข้าชุมทางบางซื่อนะ
นี่ครับมองเข้าไปข้างในคนเยอะเลย ส่วนนี้ครับเขามาดูรถไฟเหมือนกันนะ เนี่ยเอ๊ะคนทำอะไรกันมันจะบอกเงี้ย <laughs> เข้าจอดชานชาลาสองครับ รับส่งผู้โดยสารที่ชานชาลา สถานีต่อไปสามเสนป้ายหยุดรถรามายมราช และ สถานีกรุงเทพหัวลำโพง Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน หัวรถจักรเปล่า จี อี เอ จะเดินทางไปทำขบวนที่ สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลก
แล้วก็หัวรถจักรทำขบวนสองศูนย์หนึ่งจากโรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับ วิ่งเข้า กรุงเทพหัวลำโพงครับเพื่อไปทำขบวน สองศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้ได้ จี เอ สี่ ห้าห้าหกนะ
ขบวนสามสี่สอง จากแก่งคอย
กับรถชานเมืองที่สามสี่สอง
ส่วนด้านหลังนั้นเป็นรถจักรเปล่าเดินรถกลับเข้าสู่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อ
สี่สี่หนึ่งห้าทำขบวนนะ ต้นทางชุมทางแก่งคอยไปทางกรุงเทพหัวลำโพง
อัลสตอมสี่สี่หนึ่งห้า เข้าหยุดรับส่งผู้โดยสาร อันนี้มาเร็วนะครับมาเร็ว รถจะออกจากสถานีชุมทางบางซื่อ แปดนาฬิกาเก้านาที อันนี้ยังไม่ถึงแปดโมงเลยครับ น่าจะจอดรอนานอยู่
สามหนึ่งแปดลพบุรีกรุงเทพหัวลำโพงครับ
ขบวนชานเมืองสามหนึ่งแปดนะฮะ มาจากลพบุรี ปลายทางหัวลำโพง กำลังเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อ
ขบวนสายสีแดงด้วยนะ